สวัสดีครับ TEERED COM นะครับ ส่งงานคอมชุดนะครับ ส่งนราธิวาสนะครับ เป็นเคสตู้ปลาเล็กนะครับ ตัวนี้กระจกสองทางนะครับ เคสส่งงานนะครับ พร้อมจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว 100hz นะครับ ตัวเคสก็ปรับตรงนี้นะครับ สามปุ่มนะครับ กดปุ่มกลางค้างก็ปิดไฟได้นะครับ เป็นสวิตช์ปรับไฟนะครับ มาดูเกม พับ จี Steam นะครับ ปรับสุดนะครับ ปรับ Ultra นะครับ ครบชุดนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวรับ Wi-Fi นะครับ แนะนำต่อสายแลนดีกว่านะครับ เน็ตแรงกว่านะครับ CPU นะครับ Intel Xeon นะครับ อี ห้า นะครับ สองหกเก้าแปด วี สาม นะครับ สิบหก คอร์ สามสิบสอง เทรดนะครับ Ram หกสิบสี่ กิกนะครับ เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อย กิกนะครับ การ์ดจอ Rx หกเจ็ด XT นะครับ สิบสอง กิกนะครับ ชุดน้ำปิดหนึ่งตอนนะครับ test full load มาแล้วนะครับ เรียนผ่าน power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ เปิดไฟก็กดปุ่มกลางปุ่มเดิมนะครับ มีสามปุ่มนะครับ ปรับโหมดปรับสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ